หลังจากทั้งสามได้ไปทำเควสกำจัดยูบิวคีแล้วก็มีข่าวว่าลือว่ามีคนสามารถจัดการคิงคองเจ้าแห่งป่าด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวราวกับว่าสังหารมอนสเตอร์เลเวลหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่จัดการคิงคองเจ้าแห่งป่าคือคนที่อยู่ top เซิร์ฟเวอร์เป็นแถมยังเป็นหนึ่งในสิบของ top ด้วย หลังจากกำจัดยูบิวคีสำเร็จเซเว่ยเว่ยยังคิดและสงสัยสายตาที่มองมายังพวกเขาและเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกนักฆ่าหนีหัวซุกหัวซุน เซเว่ยเว่ยได้ทำการกดออกจากเกมเขาใช้เวลาในโลกแห่งเกมมาหลายวันแล้วเขาจึงทิ้งตัวลงกับที่นอน วันต่อมา ดันเจี้ยนสำหรับมือใหม่เซหยางซอวาเมื่อได้เห็นเซเว่ยเว่ยเขาจึงเดินไปกอดคอเซเว่ยเว่ยและยิ้มอย่างมีความสุขและได้กระซิบข้างหูเซเว่ยเว่ย ดอกจันนายได้ยินข่าวลือเปล่าว่ามีคนโจมตีคิงคองเจ้าแห่งป่าได้ในการโจมตีด้วย skill เดียวฉันว่าเขาต้องมี skill มากกว่าระดับสูงแน่ๆ คุณคิดแบบนั้นยังจริงๆหรอดอกจันแล้วนายไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้หรอที่ skill ปกติจะสามารถโจมตีทีเดียวทำให้เจ้าคิงคองนั้นตายในทีเดียว ผมไม่ได้หมายถึงแบบนั้นดอกจันแล้วที่นายพูดมาจะหมายความว่าไง นายยังจำได้ไหมเรื่องเมื่อวันก่อนได้ไหมดอกจันอ๋อที่พวกเราโดนพวกนักฆ่าดักปล้นนั้นนะหรอแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ นี่คุณยังไม่เข้าใจอีกหรอดอกจันอืมฉันคิดว่าฉันเข้าใจนะไม่ได้เข้าใจอะไรเลยเพ้อดอกจันนายถอนหายใจมีเรื่องอะไรหรอเปล่าดอกจันบอกฉันได้หน้าไม่ต้องเกรงใจเราคือเพื่อนกันนี่น่า ดอกจันวันนั้นฉันต้องขอบใจนายนะถ้านายไม่ฮิวให้ฉันฉันคงแย่แน่ เรื่องมันก็ผ่านมาแล้วอย่าใส่ใจมันนักเลยดอกจันนี่นายได้สมัครเข้ากิลหรือยังกิลหรออ๋ออันที่เราอ่านเจอในห้องสมุดแห่งความรู้นี้ว่าถ้าเรารับภารกิจมาและถ้าทำสำเร็จก็จะได้รับเงินตอบแทนแถมชิ้นส่วนมอนสเตอร์เองก็สามารถเอาไปขายที่กิลได้ ผมยังไม่ได้สมัครเลยดอกจันงั้นเดียวฉันจะพานายไปสมัครเองและอีกอย่างนี่ในโลกเกมไม่จำเป็นต้องสุภาพขนาดนี้ก็ได้ งั้นหรอเฮ้แกรีบรีบพาฉันไปสมัครกิลดิ ดอกจันเอิ่มไม่ต้องจริงจอรังขนาดนี้ก็ได้นะห้าห้าห้าหัวเราะแบบแห้งพร้อมสะแยะยิ้มกิลกรงเล็บมังกรทองพวกเราไม่รับพวกอ่อนแอเข้ากิลหลอกไปหากิลอื่นเลยไป หลังจากโดนกิลกรงเล็บมังกรไล่ออกมาทั้งสองคนเลยตัดสินใจที่จะไม่มาเสียเวลากับกิลพันนี้และก็ได้เดินหาซื้อพวกไอเทมและพวกชุดเกราะใส่เพื่อที่จะไปลุยในดันเจียน ในดันเจียนนั้นเต็มไปด้วยอันตรายมากมายแต่ของที่ได้จากในดันเจียนดันถือว่ามีค่ามากในดันเจียนมือใหม่ครั้งนี้มีข่าวลือมาว่าจะมีไอเทมระดับต่ำปรากฏขึ้นทุกคนล้วนแล้วต่างก็มารอที่จะเข้าไปในดันเจียน แชทโลกผู้เล่นนี่พวกนายฉันกำลังหาปาร์ตี้สนใจมาร่วมกับฉันไหมอ ผู้เล่น พวกแกได้ยินข่าวไหมอที่พวกนักฆ่าไปดักปล้นผู้เล่นใหม่เห็นว่าโดนพวกมือใหม่จัดการหนีเผ่นป่าลาบเลยวะ ฮ่าฮ่า ผู้เล่น แอดผู้เล่นฉันขอร่วมปาร์ตี้กับนายด้วยนะ ผู้เล่น ฉันละเกริยอดอพวกโรคจิตจริงๆ ผู้เล่น ใจเย็นหน้าสาวน้อย ผู้เล่น ห้าห้าห้าฉันละอย่างชอบเลย ผู้เล่น แอดผู้เล่นปาร์ตี้นายเต็มยังยันขอเข้าด้วยคนดิ ผู้เล่น แอดผู้เล่นนี่นายรอบที่แล้วนายยังไม่แบ่งของที่ได้กับพวกเราเลยนะ ผู้เล่น พวกเราอย่าโดนมันหลอกเอานะ ผู้เล่น ปาร์ตี้เรายังว่างนะ เวลานับถอยหลังการเปิดดันเจี้ยนมือใหม่ สิบ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดหนึ่ง เริ่มได้ ในการเข้าไปในครั้งนี้ในดันเจี้ยนมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้น เซหยางซอวาได้ฟาร์มเลเวลกันที่ชั้นที่หนึ่งเพื่อที่จะทำให้เซเหวยเหวยนั้นเลเวลมากพอที่จะลงไปในชั้นต่างๆได้แต่การอัพเลเวลของเซเหวยเหวยนั้นช้ามากผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเพิ่งจะขึ้นเลเวลสิบทั้งที่มี อี วี อี เอ็น เอ็กซ์ พี คูณสองสับหลับผู้เล่นใหม่และชุดอุปกรณ์ที่เพิ่มค่าประสบการณ์เซเหวยเหวยจึงแนะนำให้เซหยางซอวาลงไปชั้นที่สองเผื่อชั้นนี้จะอัพเวลง่ายกว่าเดิมเซหยางซอวันนั้นตอนนี้เลเวลอยู่ที่ ยี่สิบแปด แต่เลเวลของเซเหวยเหวยนั้นขึ้นมาเพียงหนึ่งเลเวลเท่านั้นเอง แต่กลับกันถึงเซเหวยเหวยเลเวลจะอัพช้าแต่เวลาเลเวลอัพนั้นค่า status ของเขาก็เพิ่มมาเยอะกว่าปกติถึงสองเท่า แต่มันก็คุ้มค่ากับการอัพเลเวล พวกเขาตัดสินใจลงไปชั้นที่สามกันต่อในชั้นนี้มีแต่พวกมอนสเตอร์เลเวล ยี่สิบห้า ขึ้นไปทั้งนั้น แต่มอนสเตอร์พวกนี้ก็ไม่สามารถทำให้พวกเซหยางซอวาได้เลย แถมการโจมตีด้วย skill ของเซเหวยเหวยสามารถจัดการพวกมอนสเตอร์ได้ในการโจมตีเพียงครั้งเดียวแม้แต่เซหยางซอวายังตกตอลึงงอในความแรงของ skill นั้น เซหยางซอวามีท่าทีตกใจเลยถามเกี่ยวกับ skill ของเซเหวยเหวย เซเหวยเหวยเลยอธิบายเกี่ยวกับ skill ที่เขาใช้ขั้นตอนแรกที่เขาลงมาชั้นที่สามเขาสัมผัสถึงคอวาแข็งแกร่งของมอนสเตอร์ชั้นนี้ได้เลยทำให้เขาใช้ skill ทำให้พวกมันติดสถานะอ่อนแอหลังจากสู้ไปเรื่อยๆมันก็จะยิ่งอ่อนแอมากขึ้นมันเลยเป็นเหตุผลที่สามารถกำจัดได้ด้วยการใช้เพียง skill เดียว และในชั้นนี้เลเวลของทั้งสองคนก็ได้เพิ่มมากขึ้น เซหยางซอวาจากเลเวล ยี่สิบแปด กลายเป็นเลเวล สามสิบห้า ส่วนของเซเหวยเหวยจากเลเวล สิบเอ็ด กลายเป็นเลเวล ยี่สิบ ในตอนนี้ status ของเซเหวยเหวยก็ได้แซง status ของเซหยางซอวาไปแล้ว ในชั้นที่สามนี้จำเป็นต้องจัดการบอสชั้นนี้ก่อนจึงจะสามารถไปยังชั้นถัดไปได้ และคนอื่นๆที่เพิ่งผ่านชั้นสองมาและจะมาฟาร์มชั้นสามกับไม่มีมอนสเตอร์เหลืออยู่แล้วพวกเขาเลยจะไปที่ชั้นที่สี่กันแต่ติดตรงที่ต้องต่อสู้กับบอสชั้นให้ชนะก่อนจึงจะสามารถลงไปยังชั้นถัดไปได้ แต่การที่จะเข้าไปจัดการบอสนั้นจำเป็นต้องมีปาร์ตี้สามคนขึ้นไปและไม่เกินห้าคนดังนั้นพวกของเซเหวยเหวยนั้นขาดไปหนึ่งคนจึงไม่สามารถเข้าไปสู้กับบอสเพื่อไปชั้นที่สี่พวกเขาคิดกันอยู่นานจึงอยากจะได้สมาชิกมาเพิ่มอีกสักคนทันใดนั้นเองก็ได้มีปาร์ตี้ปาร์ตี้หนึ่งที่มีผู้เล่นถึงหกคนพวกเขาใช้ไอเทมในการเพิ่มสมาชิกและแล้วเมื่อไอเทมของพวกเขาได้ถูกขโมยไปจึงทำให้อีกหนึ่งคนเป็นส่วนเกินพวกเขาเลยตัดสินใจไล่คนที่ไม่มีประโยชน์กับพวกเขาออกจากปาร์ตี้ทันที และแล้วก็ได้มีปาร์ตี้กลุ่มหนึ่งได้เข้าไปท้าทายบอสพวกเขาล้วนแล้วเลเวลสามสิบขึ้นไปแต่พวกเขากลับแพ้และเหลือรอดออกมาได้แค่คนเดียวและก็ยังบ่นพึมพำแค่ครั้งเดียวเพียงการโจมตีเพียงครั้งเดียวและชายคนนั้นก็ได้รีบวิ่งหนีไป ปาร์ตี้ที่เข้าไปเป็นปาร์ตี้แรกนอนนั้นคือปาร์ตี้ของ เอ็น พี ซี ที่อยู่ในเกมไม่แปลกใจที่คนที่เหลือรอดคนสุดท้ายถึงมีท่าทีหวาดกลัวเพราะเขาไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้เหมือนกับผู้เล่นและมีอีกหลายปาร์ตี้ที่ต้องถอยออกมาจากห้องบอสแต่ก็มีอยู่ปาร์ตี้หนึ่งที่เข้าไปยังไม่ถึงนาทีพวกเขาก็ผ่านกันแล้วถ้ามีปาร์ตี้ที่ผ่านจะมีชื่อของแต่ละคนขึ้นอยู่บนประตูเพื่อบ่งบอกว่าปาร์ตี้ที่เข้าไปผ่านหรือไม่ผ่านและเมื่อมีปาร์ตี้เข้าไปเกือบหมดแล้วและยังเหลืออีกหนึ่งปาร์ตี้ที่มีอยู่เจ็ดคนแต่เนื่องจากห้องบอสนั้นเข้าได้แค่หกคนพวกเขาจึงทิ้งคนที่ไร้ประโยชน์ไว้และเมื่อปาร์ตี้นั้นเข้าไปก็ได้ยินแต่เสียงกรีดร้องเหมือนปาร์ตี้ที่ผ่านๆมาและหญิงสาวที่ถูกไล่ออกมาจากตี้นั้นกำลังโดนพวกมอนสเตอร์ที่กำลังเกิดใหม่เข้ามาโจมตีแต่เซยางซอวาจึงเข้าไปป้องกันไว้ทันและก็ได้โจมตีพวกมอนสเตอร์กลับและหลังจากที่กำจัดมอนสเตอร์เสร็จหญิงสาวจึงได้กล่าวขอบคุณและได้ถามชื่อและพวกเขาก็ได้แนะนำตัวกันจึงทราบว่าหญิงสาวคนนี้ชื่อฉันชื่อรันมิจิและขอขอบคุณพวกคุณทั้งสองที่ได้ช่วยฉันเอาไว้ฉันนั้นได้ถูกขับไล่ออกมาจากปาร์ตี้เนื่องจากมี skill ที่ไร้ประโยชน์พวกเขาจึงเลือกที่จะทิ้งฉันไว้ และเมื่อรู้เรื่องราวเซเวยเวยจึงชวนรันมิจิเข้าร่วมปาร์ตี้ด้วยแต่รันมิจิก็ได้ปฏิเสธไปโดยบอกว่าฉันชอบใจพวกนายนะที่ราพวกนายชวนฉันเข้าร่วมปาร์ตี้ด้วยฉันกลัวว่าฉันจะไร้ประโยชน์สำหรับนายนะ เซเวยเวยยื่นมือไปจับมือของรันมิจิและพูดว่าฉันจะไปทิ้งคนที่มีประโยชน์แบบเธอทำไมละถึงเธอจะไร้ประโยชน์จริงงอถึงตอนนั้นพวกเราจะคอยปกป้องเธอเอง เซยางซอวาเลยแซวเซเวยเวยนี่นายไปจำคำพูดเท่ๆมาจีบสาวตั้งแต่เมื่อไหร่กันยิ้มและหัวเราะชิคิคิเซเหเวยอเวยหันกลับไปพอไรอพูดกับเซยางซอวาว่าฉันก็เอามาจากนายนั้นและฉันแอบเห็นนายซ้อมพูดสารภาพรักอยู่คนเดียวอะไรนะซานหอลิหอลิ เซยางซาวารีบเอามือปิดปากเวยเหเวยยอนี่นายเดียวคนอื่นก็ได้ยินหรอกเซยางซอวายิ้มสุดท้ายนายก็ชอบเธอสินะคนที่เป็นผู้กล้านะไม่ใช่ปกป้องแค่คนที่ตัวเองรักหรอกนะนายนะจะต้องปกป้องคนที่เชื่อใจนายด้วยรู้ไหมไม่อย่างนั้นนายจะเสียทีหลัง คุณต้องการเข้าปาร์ตี้หรือไม่ยอมรับไม่ฉันขอยอมรับรันมิติได้เข้าร่วมปานี้สำเร็จ status รันมิติเลเวลยี่สิบห้าเผ่ามนุษย์อาชีพเวทคำสาป skill คำสาปขั้นเริ่มต้น เอช พี สามพัน เอ็ม พี สามศูนย์ศูนย์ศูนย์โจมตีห้าร้อยป้องกัน หนึ่งพัน ป้องกันเวท หนึ่งพัน ค่าสอฐานะคำสาปย้อนกับสองเท่า plus สิบ skill คำสาปมรณะเมื่อโดนคำสาปจะลด เอช พี เรื่อยๆจนเหลือแค่ศูนย์ เอช พี และหลังจากนั้นทุกคนในทีมก็จะติดผลคำสาปนั้นด้วย ไม้เอกเมื่อทั้งสามคนได้เข้าร่วมปาร์ตี้กันแล้วจึงเข้าไปที่ห้องบอสเมื่อเข้าไปแล้วภายในห้องนั้นมีคบเพลิงล้อมรอบเป็นวงกลมรอบข้างห้องและเบื้องหน้าของทุกคนคือมอนสเตอร์ขนาดใหญ่ถือกระบองใหญ่ยักษ์มันคือออคอและมีเหล่ากอบลินหลายร้อยตัวรายรอบเซเว่นเหวยใช้เวทไฟผสมกับเวทลมจนกลายเป็นพายุเพลิงมันได้เผาเหล่ากอบลินหลายร้อยตัวไปจนหมดสิ้นแต่ออคอก็ไม่มีท่าทีที่เกรงกลัวพร้อมสอบัดกระบองไปหนึ่งครั้งก็สามารถทำลายพายุได้เพียงการโจมครั้งเดียว กอค เลเวล เจ็ดสิบ โจมตี ห้าพัน เอช พี หนึ่งล้านป้องกัน สามพัน ป้องกันเวท สามพัน ค่าสถานะ บอสชั้นสาม เซเวยเวยเลยบอกว่าพวกเขาต้องการที่จะไปสู้กับบอสเพราะคนในปาร์ตี้ไม่พอพวกเราเลยต้องการอีกคน ตอนนี้เธอรู้ไหมเธอไม่ได้ไรประโยชน์อะไรเลยเพราะเธอคือคนที่พวกเราต้องการ ในตอนนี้นะที่แห่งนี้มีแค่เธอเท่านั้นที่จะทำให้พวกเราสารถไปชั้นถัดไปได้ ถึงจะพูดเอาแต่ใจไปหน่อยพวกเราขอร้องเถอะนะช่วยมาร่วมปาร์ตี้กับพวกเราด้วย รันมิจิที่ได้ยินคำพูดของเซเวยเวยแล้วน้ำตาของเธอไหลออกมา เธอนั้นพยายามเช็ดน้ำตามันก็ไม่ยอมหยุดไหลสักที เพราะคำพูดเหล่านั้น เธอมันไร้ประโยชน์นี้พวกเราจะเอาเธอเข้าร่วมปาร์ตี้ไปถึงไหนละเนี่ย นั้นสิเราควรหาทางกำจัดเธอออกปาร์ตี้เราให้ได้นะ งั้นเดียวฉันเอาแหวนเพิ่มปาร์ตี้ไปซ้อนไว้แล้วบอกเธอไปว่าแหวนมันถูกขโมยไปดีไหม ดีๆเลยแค่นี้พวกเราก็ไม่ต้องมีตัวถ่วงแข้งถ่วงขาพวกเราแล้ว รันมิจิจึงถามกับเซเวยเวย นายจะไม่ทิ้งฉันใช่ไหม ก็อคนั้นแข็งแกร่งมากแค่การตวัดกระบองก็สามารถสร้าง damage ได้ เซเวยเวยนั้นใช้ skill อ่อนแอใส่ออคอแต่มันก็ต้องใช้เวลานานในการที่จะทำให้ออคอนั้นอ่อนแอลง ทันที่นั้นออคอก็โจมตีมาเซอย่างซอวาเลยใช้ดาบรับการโจมตีของออคอแต่ก็ต้านไม่ไหวเซอย่างซอวาโดนฟ้าดอกระเด็ดไปติดกำแพงตอนนี้ เอช พี ของเขาเหลือไม่ถึงครึ่งเซอย่างซอวาหันมาทางรันมิจอและเซเวยเวยพร้อมกับยิ้มและพูด ฉันปกป้องพวกนายได้สินะพวกนายไม่เป็นไรใช่ไหม ทันใดนั้น plus สิบ skill ก็ทำงานความแข็งแกร่งของผู้กล้าเมื่อ เอช พี เท่ากับหรือน้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้ค่า status เพิ่มขึ้นคูณสองมีผล สิบ นาที cooldown หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีชั่วโมง รันมิจิตกใจเธอนั้นได้คุกเข่าแล้วร้องไห้ ฉันขอโทษที่ฉันแข็งแกร่งไม่พอฉันมันก็แค่คนไร้ประโยชน์ เซเวยเวยเห็นท่าไม่ดีเลยเอามือลูบหัวของรันมิจอพร้อมบอกว่า คนเรานั้นย่อมไม่เหมือนกันและเราก็คือผู้เล่นที่พร้อมจะปกป้องทุกคน ไม่ว่าจะเป็น เอ็น พี ซี หรือผู้เล่นที่กำลังลำบากพวกเราก็พร้อมที่จะยื่นมือไปช่วยเสมอ ดังนั้นเธอไม่ต้องเป็นห่วงพวกเราหรอก รันมิจิได้พูดมาประโยคหนึ่ง ผู้เล่นสินะ และออคก็ได้โจมตีมาอีกครั้งเซเวยเวยรู้ว่าเขาไม่สามารถป้องกันการโจมตีได้ เขาจึงใช้ skill ลมพัดรันมิจิให้อยู่นอกระยะการโจมตี และเซเวยเวยก็พูดว่าที่แห่งนี้ไม่ใช่ที่ที่เธอจะต้องมาตาย เสียงการโจมตีของออคดังทั่วทั้งห้องฝุ่นผงลอยคลุ้งไปหมดบดบังวิสัยทัศน์อย่างมาก และเมื่อกลุ่มควันหายไปหมดภาพที่เธอเห็นก็คือเซอย่างซอวันนั้นใช้ดาบของเขากันการหยุดการโจมตีของออคพวกเขาทั้งสองรีบถอยห่างออกมาจากตรงนั้น สภาพทั้งสอง เอช พี ก็เหลือน้อยเต็มทนถึงจะใช้ฮิวรอไอเทมเพิ่ม เอช พี ก็ตามก็ไม่สามารถเอาชนะออคได้ทั้งสองจึงจะคิดแผน แต่ทันใดนั้นรันมิจิจึงเสนอแผนการขึ้นมาแผนที่จะสามารถจัดการออคได้ภายในครั้งเดียว ทั้งสามวางแผนการกันเสร็จเรียบร้อย จึงยืนต่อแถวกันจากนั้นเซอย่างซอวาพุ่งเขาไปหาออคคนแรกและเมื่อออคเห็น จึงได้ทำการโจมตีสวนกลับมาและทันใดนั้นรันมิจิก็ได้วิ่งออกข้างตรงไปข้างหน้า ส่วนเซเวยเวยนั้นใช้ skill ตรวจสอบ พอการโจมตีของออคอมาถึงเซยังซอวาได้ทำการโจมตีสวนอาวุธของทั้งสองประทะกันอย่างรุนแรง ส่วนทางด้านของรันมิจินั้นเธอได้พุ่งไปทางด้านหลังออคอแต่ก็โดน damage ที่ออคอปะทะกับเซยังซอวาแต่เพราะเซเวยเวยนั้นใช้กำแพงลมกัน damage ไว้ให้ หลังจากเซยังซอวารับการโจมตีอยู่นั้นเขาก็ไม่ไหวและโดนการโจมตีนั้นชัดเข้ากับกำแพงตอนนี้ เอช พี ของเซยังซอวาเหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยเท่านั้นและเมื่อออคอกำลังโจมตีไปที่เซยังซอวาทันใดนั้นออคอก็หอยุดอนิ่งหลังจากนั้นไฟก็ได้ลุกท่วมตัวของออคอ เอช พี ของออคอเริ่มลดลงเร็วขึ้นเรื่อยๆหลังจากนั้นออคอก็ล้มลงจนเหลือ เอช พี ศูนย์และสาเหตุที่ทำให้ออคอนั้นพ่ายแพ้เพราะ skill คำสาปของรันมิจิบวกกับ skill ออนแอร์ของเซเวยเวย แผนของรันมิจิก็คือให้เซยังซอวานั้นหลอกล่อออคอเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ และเมื่อเซยังซอวาหลอกล่อสำเร็จ รันมิจิก็จะวิ่งไปเพื่อแตะออคอเพื่อใช้ skill คำสาปของตน และคอยให้เซเวยเวยคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลัง และเมื่อรันมิจิแตะตัวออคอได้คำสาปของรันมิจินั้นจะรุนแรงขึ้นเป็นสองเท่าจากปกติที่ไร่ใส่ และก็ต้องเดิมพันด้วยชีวิตของรันมิจิถ้าพลาดคือตาย ทั้งสามตกลงกันได้เลยเรียงแถวและแยกกันโจมตี ในช่วงที่รันมิจิแตะไปที่ตัวออคอเธอนั้นก็รู้สึกยิ้มและมีความสุขที่มีคนเชื่อใจในตัวเขา ขอบคุณนะที่เชื่อใจฉัน และทั้งสามก็สามารถโค่นล้มบอสชั้นที่สามลงได้สำเร็จ ดอกจันเหอ ปวดสะมัด ก็นี่ละนะพวกใช้แต่กล้าไม่ใช้สมอง ดอกจันก็คนอยากฉันจะไปฉลาดเหมือนนายได้ยังไงละ และก็มีเสียงหนึ่งขัดขึ้น ดอกจันนี่พวกนายมีไอเทมมดรอปอไอเทมด้วยละ และเมื่อตรวจสอบดูก็รู้ว่ามันคือ